ระบบนี้นะครับ ก็เป็นระบบจัดเก็บครุภัณฑ์นะครับ สำหรับคนที่อยากจะซื้อโค้ดซื้อระบบอยากเรียนเขียนเขียนโปรแกรม อยากจะจ้างเขียนโปรแกรมก็ add ไลน์แอดใต้ล่างคลิปมานี้มาได้เลยนะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบจัดเก็บครุภัณฑ์นะครับ แบบง่ายๆครับ ไม่มีอะไร อ่ายุ่งยากมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันเลยดีกว่า อย่างแรกก็ล็อกอินระบบเข้ามานะครับ เข้ามาก็จะเป็นแดชบอร์ดนะ ตรงนี้ก็จะแบ่ง เป็นแบบเพศตามครุภัณฑ์นะครับ แล้วก็สถานะของครุภัณฑ์ ต่อมาก็จะมีจัดการครุภัณฑ์นะครับ ประเภทครุภัณฑ์ สถานที่จัดเก็บครับ แล้วก็ประวัติประวัติการเคลื่อนย้าย แล้วก็เป็นรายงานครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็อาจจะเพิ่มประเภทครุภัณฑ์ก่อนนะครับ ว่า มีประเภทครุภัณฑ์อะไรบ้างนะครับ ครุภัณฑ์ไหนที่มีอยู่ในระบบแล้วเนี่ย จะไม่สามารถลบทิ้งได้นะครับ อย่างเช่น ระบบขยายหน้าเว็บหน่อยก็ได้ นิดนึงเป็นสักเก้าสิบ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็น เครื่องมือช่างเงี้ย ก็จะลบทิ้งได้นะครับ นะครับ ก็จะมีปุ่มลบทิ้งได้ ส่วนตรงนี้ก็จะลบทิ้งไม่ได้นะครับ ก็จะมีเพิ่มสถานที่จัดเก็บนะครับ แล้วก็จะมีประวัติการเคลื่อนย้ายครับว่า ครุภัณฑ์นี้ถูกย้ายไปที่ไหน ยังไงนะครับ อาจจะเป็นล็อกนะครับ การเคลื่อนย้าย คราวนี้เรามาจัดการครุภัณฑ์นะครับ เห็นมาครุภัณฑ์ก็จะเห็นนะครับว่า อ่า ตรงนี้ ประเภทอะไร ยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร อยู่ที่ไหน สถานะคืออะไร แล้วก็มูลค่าของมันนะครับ พอเรากดไปที่ลูกตาครับ ก็จะเห็นตัววิวข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้มันเคยอยู่โรงจอดรถมาก่อนนะครับ เราก็ย้ายไปอยู่ที่สำนักงานผู้อำนวยการ นะครับ จะเห็นประวัติ ถ้าเรากดแก้ไขครับ ก็จะสามารถ เปลี่ยนสถานที่จัดเก็บได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มครุภัณฑ์นะครับ ก็อาจจะเป็น ใส่ประเภทครุภัณฑ์เข้ามานะครับ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ ก็จะเป็นแค่นี้ครับ การทำงานก็จะวนไปวนมาครับ ถ้าสนใจตัวระบบนะครับ ตัวโค้ดอยากจะเขียนเขียนโปรแกรมก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ